ใบเหี่ยว ใบเหลือง ใบเฉา ต้นโทรม ลูกเล็ก แคระ แกร็น ผลผลิตได้ไม่ตรงตามเป้า ฟังทางนี้ บิ๊กแจ๊สจัดให้ บำรุงใบ ผลให้ใหญ่โต เนื้อแน่น น้ำหนักดี รสชาติดี ด้วยนารายณ์สูตรสอง นารายณ์แปลงรูปชนิดน้ำ หนึ่ง ขวด บรรจุ หนึ่งพัน ซีซี วิธีการใช้ไม่ยุ่งยาก ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทางใบได้เลย หนึ่ง ขวดผสมน้ำ ฉีดได้ หนึ่งพัน ลิตร นารายณ์สูตรสอง นารายณ์แปลงรูป หนึ่ง ขวด ปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน โทรสั่งซื้อตอนนี้ บิ๊กแจ๊สจัดให้กับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ สอง ขวด แถม หนึ่ง ขวด ย้ำ ซื้อ สอง ขวด แถม หนึ่ง ขวด ที่สำคัญ จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง ธรณีสยาม ใช้ง่าย ใช้ดี ไม่ยุ่งยาก เห็นผลจริง คุ้มค่า การันตี เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน พลิกชีวิต พลิกวิกฤต สร้างโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน รวย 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 บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่พอใจ ยินดีคืนเงิน สองเท่า ธรณีสยาม ใช้ง่าย ใช้ดี ไม่ยุ่งยาก เห็นผลจริง นารายณ์สูตรสอง นารายณ์แปลงรูป หนึ่ง ขวด ปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน โทรสั่งซื้อตอนนี้ บิ๊กแจ๊สจัดให้กับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ สอง ขวด แถม หนึ่ง ขวด ย้ำ ซื้อ สอง ขวด แถม หนึ่ง ขวด จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง